ำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด และก็ชุดสืบสวนของสภ.สะเดาจังหวัดสงขลานำโดยพันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญผู้กำกับการสภ.สะเดา พันตำรวจโทรัชวุฒิอ่อนแพง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกนพรุตบัวทอง รองสารวัตรสืบสวน ระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรม และสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบในพื้นที่ของอำเภอสะเดาโดยหนึ่งในเป้าหมายเป็นการเข้าตรวจค้นและจับกุมนายสมศักดิ์หนูขาวอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเขามีอาชีพรับจ้างกรีดยางพาราที่ขนำไม่มีเลขที่ภายในสวนยางพาราในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาพร้อมยึดอาวุธปืนสามกระบอกค่ะเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองจำนวนเก้านัดอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองนิ้วหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนอีกหนึ่งนัดและอาวุธปืนลูกซองสั้นแบบปั๊มแอคชั่นอีกหนึ่งกระบอกรวมถึงเครื่องกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกสามนัดด้วยจากการสอบสวนนายสมศักดิ์ให้การบอกว่าเป็นแค่ลูกจ้างค่ะรับจ้างกรีดยางพาราแล้วก็พักอยู่ในขนำแห่งนี้ส่วนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนทั้งสามกระบอกมีเอาไว้เพื่อล่าสัตว์เท่านั้นและก็ไม่เคยใช้ก่อเหตุในคดีใดๆหรือว่าทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เจ้าหน้าที่จึงยึดอาวุธปืนทั้งสามกระบอกไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าเคยถูกนำไปใช้ก่อเหตุในคดีใดบ้างหรือเปล่านะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหานายสมศักดิ์ในฐานความผิดมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.สะเดาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ก็เรียกว่าไม่ว่าคุณจะเอาไว้ก่อเหตุเอาไว้ล่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อคุณมีไว้ในครอบครองแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ต้องมีการไปตรวจสอบแล้วค่ะว่าปืนที่ ตรวจค้นเจอในครั้งนี้นี่เคยนำไปก่อเหตุตรงจุดไหนบ้างหรือเปล่านะคะ